อยู่อีกหนึ่งคัน
ครับ
Honda Facebook
Honda Facebook เอ้ยนี่ออกมาจากอะไรวะ
FB
FB Facebook
รุ่นนี้ผมเคยมี
ครับผม
Honda Civic รู้จักไหมลูก
ครับ
รู้จักค่ะ
สีดำชอบไหมชอบรถสีอะไรมากที่สุด
สีขาว
สีขาว
ชอบรถสี
แต่ไม่ถูกโฉลกกับสีขาว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะหนูอาจจะคิดว่าวันไม่ถูกโฉลก
ครับ
ชอบรถสีอะไร
สีขาว
สีขาว แต่
ไม่ถูกโฉลกกับสีขาว
เพราะอะไร
ไม่รู้
แล้วชอบรถสีอะไร
สีขาว
แต่
ไม่ถูกโฉลกกับสีขาว
เพื่อ
อ้าวก็ไม่ถูกไง
อ๋อ
คิดเอง
แล้วถูกโฉลกกับสีอะไร
ครับ
สีดำค่ะ
สีด
จริงเหรอ
ใช
ำ
่
รถหนูสีอะไรรถหนูที่ใช้อยู่ทุกวันสีอะไร
สีดำค่ะ
คันไหน
สีดำ จอดอยู่นู้น
รถอะไรอ่ะ
ฮอนด้าเมือง
ซิตี้
ใช่
จ้า
ตัวใหม่เหรอ
ใช่ใช่
ตัวใหม่
ได้นี่ขี้คุยซะด้วยนี่ขี้คุย
ตัวใหม่ล่าสุดเหรอ
ไม่ใช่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 
เมื่อ
ตัวไหนวะตัวเดียวกับเจ๊ฝนเห
ปี
10
รอ
2 ปี
ประมาณ10 15 16พี่ 15 16 15
ที่แล้ว
อ๋อ
16 15 16
15 16ตัวเดียวกับเจ๊ฝน
ใช่เหรอฝนใครอ่ะ
เมียกู
เฮ้ยยังอยู่ไหม
อยู่
อ๋อยังอยู่
นี่ Civic Facebook
Facebook FB ครับ
ปี
12 12 12 12ครับ
2012รุ่นนี้บ้านผมเคยมี
ครับ
สีขาวเครื่องยนต์
อ่าฮะ
1,800 ซีซี
1,800 ซีซี
ถ้าตัวท็อปจะเป็น 2,000
2,000ตัวสูงสุดของมันเป็น 2,000ถูกต้องครับ
สูงสุดเป็น 2,000 มันกำเนิดมา
ครับ
เพราะ Civic FD ก่อน
FD Dog
FD Dog ปฏิวัติวงการรถขนาด
ครับ
medium size
ถูกต้อง
มาด้วยการดีไซน์แบบใหม่หน้าจอเป็นดิจิตอล
ถูก
เกจวัด 2 ชั้น
ถูกต้อง
ความเร็วอยู่ด้านบนวัดรอบอยู่ด้านล่าง
ใช่ ทุกอย่างเป็นดิจิตอลทั้งหมด
เกียร์ยกสูง
ถูกต้อง
ทุกอย่างดูไฮเทคมีปุ่ม paddle shift
ครับ
ปฏิวัติวงการรถขนาด medium size หมด
ใหม่ทั้งหมด
เพราะฉะนั้น Civic ทำตลาดตัวนั้นขายดีมาก
มากมากครับ
แต่มาทำต่อตลาดในบ้านเราด้วยตัวนี้แต่ประเด็นคือ
ครับ ประเด็นคือ
พ่วงของมันใน performance ไม่มี Type R
ตัวนี้ไม่มีใช่ครับ
Civic FD จะมี Type R
Type R
เรียกว่า FD2
FD Dog 2
แต่เนี่ยรุ่นนี้ไม่มี
ครับ
Type R
ถูกต้อง
มันถูกกระโดดมาเป็น FN2
FN2 เลย
ทันที
ใช่ครับ
ไม่มีตัวนี้
ใช่
ตำนานมันเลยด้อยกับเพื่อนหน่อย
ถูกต้องครับ
แต่
ในมุมของตำนานใช่
ไหนไม่มีตำนานผมว่าการดีไซน์หน้ามันสวยมาก
คันนี้สวย
หน้ามันดีไซน์ได้ดูแล้วมันสปอร์ต
ใช่ครับ
ดูแล้วโฉบเฉี่ยวแต่ท้ายดูด้อยไปนิดนึง
ใช่ อ่า
เหมือนดีไซน์หน้ายาวแต่ตูดกุด
อ่า
อารมณ์เหมือนหมาไฮยีน่า
<laughs> อ่า
สั้น
ถ้าเป็นรถเดิมนะ
ใช่ใช่ตูดมันสั้นๆเอาไปดูข้างหลังไปดูข้างหลัง
อ่ะตูดสั้นมาดูอ่ะดู
ตูดสั้นหน้ายาว
เห็นไหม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 
ใช่
ใช่
ตูดมันนิดเดียว
ถ้ามันยาวมาแค่เนี้ย
ก็ต้องเล็ก
อีกสักหน่อยหนึ่ง
ใช่เขาบอกว่าคนตูดปอดจะยอดขุนพลลูก
อ่า เฮ้ย เข้าเหรอเข้าล็อกเหรอเข้าล็อกเหรอ
เนี่ยพี่ตูด
เฮ้ยตูดปล่อยก็ขุนพล
อย่า
คนเดินเป็นตุ๊กตาไขลานเลยบ้า ไม่ใช่เออ เว้ยชอบใจว่ะดูดิ
ชอบใจอันนี้อย่าทะลึ่งไอ้ตัวนี้อย่าทะลึ่ง
เว้ยขำไหลโยนเลยอ่ะ เออชอบชอบ ครับครับ
สองเทปแรกเราก็หยั่งไว้ก่อน
ครับผม อย่างไว้ก่อนประเด็นสามไหมอ่ะ
รู้ละ
รู้แล้ว
เนี่ยทะลึ่ง
เขาเรียกรู้เปลืองรู้เปลือง
แนวตัวโดนอ่ะชอบโดนกัดชอบโดนเจ็บอันนี้จะขำ
โดนอำ
โดนอำ
ถ้าเป็นในเวทีตลกอันนี้ยืนรับถาด
ยืนแล้วถ่ายใช่
ยืนรับถาดอย่างเดียวครับผม
นี่แต่ท้ายมาสวยพอมาแต่งสวยเฉยเลย
ใช่ครับ ใช่มันมีของแต่งที่เป็น SI นะตรงนี้ไม่มีเป็นฝากระโปรงและไฟท้ายเนี่ย
ราชารุ่นนี้ไม่ต้องใครคุณซื้อไปแล้วอยากเท่คุณไปหา
ใคร
AZC
ไอ้อ๋อนะแจม
แจ่มโบ๊ะโต๊ะจีน
แจมโมโตจีน
จบเลย
ครับ
ฝาท้ายตัวนอกตัวนอกแจ่มโบ๊ะโต๊ะจีนมีหมด
ใช่ครับผม
สีดำก็เป็นสีที่ ครั้งหนึ่งอันนี้เป็นความรู้
ครับ
ครั้งหนึ่งประเทศไทยไม่อนุญาตให้รถที่ขายในประเทศใช้สีดำ
อ๋อ เนื่องจากว่า
ผิดกฎหมาย
จริงปะ
มันสีมันมืดมันดำ
จริงเหรอ ครั้งหนึ่งครั้งไหนคะ
มันไม่ปลอดภัยนานมากแล้ว
อ่าฮะ
คือให้เอามาขายไม่ให้แต่เอาไปทำเองไม่ว่า
ไม่ให้ ไม่ทำได้
พอถึงจุดนึงเขาให้ทำแล้ว
ครับ
สีดำนะครับแล้วก็
อืม
ฮิตกันมาตลอด
ครับ
คราวนี้มากับล้อ CE ลาย CE 28
28 ใช่ครับลาย 428ครับ
เป็นล้อเลียนแบบละพูดกันตามตรง
เลยแบบใช่ครับใช่ครับพี่
นะครับมากับยางดันลอบ215 4 57ยางใหม่อะ
ใช่ครับครับผม
ยางใหม่นะครับมี weather guard มีอะไรให้ครบหมด
ครับ
ภายในรุ่นนี้ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นสีเบจ
สีเบจครับ
สีเบจเปิดประตูมามีข้อติก่อนเลย
อันนี้ซื้อมาเปลี่ยนแล้วนะปุ่มนี้ผมซื้อมาเปลี่ยนแล้วครับแต่ว่าลองเปลี่ยนเลยครับของอยู่ข้างในครับ
ปุ่มลอก
ปุ่มเราเปลี่ยนมีซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
โลโก้บนพวงมาลัย H ลอกอันนี้เป็นทุกคันเดี๋ยวรถเราก็จะเป็นยัง
ครับ เป็นทุกคันครับ ยังครับอันนี้ยัง
รถเราอะป้องคุณ
ยังค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นแน่
ครับ
ยัง
ถ้าสุภาพสตรีเป็นหมดเพราะอะไรรู้ไหมเ
ครับผม
เพราะอะไร
พราะเราชอบทาครีม
อืม
มือเราเลอะครีม
อ๋อหมายถึงเลิฟนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่ เห็นไหมมันลอกเนี่ยเห็นไหม
ตรงนี้ตรงกลางตรงกลางใช่ครับตรงกลางใช่ครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับหน้าจอเป็น navigator เห็นไหม
ไหน
นี่ตัวท็อปครับ
อ๋อ ขออนุญาต
นี่คือตัวท็อปครับใช่พี่โก้ครับพี่โก้รู้ไหมครับว่าทำไมภายในถึงเป็นสีเบจ
ทำไม
เพราะว่ามันมีแบบนี้ครับรถสีดำภายในเบจรถสีขาวภายในดำไอ้รถสีขาวภายในครีมไอ้โทษทีรถสีดำภายในครีม ถ้าเป็นรถสีสว่างภายในเป็นดำ
ไม่จริง
แต่ว่ามันไม่เสมอไปอ่ะ
รถพ่อผมรุ่นนี้ภายในเบจเหมือนกัน
เบจอ่ะฮะ
ภายในเบจ
ใช่
จอเป็น navigator ไมค์2 ชั้นเหมือน
ครับ
Civic FD
ครับ
นะครับพวงมาลัยคือ Honda มันจะ เหมือนเหลื่อมขั้นบันไดกันอยู่
อือฮึ
นึกออกใช่ไหม
ครับ
คือ รุ่นนี้พวงมาลัยจะเหมือน
อืม
Accord รุ่นต่อไปสมมติ
อ่า ครับ
เหมือน City กับ Jazz
อ่า
City จะใหม่กว่า Jazz เสมอเราสังเกตดูนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่าง GK
อ่า
City ที่ออกก่อน GK ภายในคือ GK
ซิตี้เข้าใจ
นึกออกใช่ป่ะแต่พอจะมันจะ
ถูกต้องถูกต้อง มันจะเหลือมาเป็นนิดนึงเข้าใจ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 
เหลื่อมกันนิดนึงเหลื่อมกันนิดนึงเหลื่อมกันนิดนึง
ครับ
นะครับข้างในถือว่าโอเคนะสีเบจก็ต้องมีเลอะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะมันดูแลยากปุ่มนี้เดี๋ยวโอมซื้อมาแล้วเปลี่ยนให้
ใช่ครับซื้อมาแล้วครับนี่
จอ navigator เป็นตัวท็อปของตัว 1,800 นะครับ
ถูกต้องครับเป็นตัวท็อปของตัว 1,800ครับ
ก็มีให้เรียบร้อยใช้ได้
ครับ
นะครับก็มี navigator ให้แต่ถ้าท่านต้องไปอัปเดตที่ศูนย์
ครับ ต้องอัปเดตครับต้องอัปเดตใช่ครับ
ต้องอัปเดต เพราะถ้าไม่อัปเดต map มันจะไม่ตรง
ไม่ตรง 100%
แล้วก็ไม่กว้าง
ถูกต้อง
มันก็ยังแคบอยู่
ถูกต้องครับใช่ครับ
นะครับผ้าหลังคาสวย
ขอบคุณครับพี่
ผ้าหลังคาสวยคันนี้วิ่งมาเท่าไหร่อ่ะ
ครับ ลองสตาร์ทดูพี่
ปุ่ม I น้ำมันไม่มี
ใช่
179,971 กิโล
ถูกต้องครับ
รถปีอะไรนะ
2012ครับ
2012 8 9 ปี
9 ปี
9 ปีคนเราเฉลี่ยขับรถ1 ปีกี่กิโลลูก
โดยประมาณ
หนึ่งปี กี่โลอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
เอาตังค์ให้ไปสัก200
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้าน
เอ้ย
กลับเนาะ
ขับอย่างเดียว
รถเรากี่กิโลเราวิ่งไปกี่กิโลละ
สอง สองหมื่น28,000แปดละ
28,000
28,000
20,000
28,000
ทำไม
คนจังหวัดอะไรวะ
ป๊อปคนจังหวัดอะไรเราอะ
คนจังหวัดอะไร
หนูกำลังคิดอยู่ฮะอุบลไง
เป็นคนจังหวัดอะไร
อุบล
อุบล
โอ้ย
โอ้ยอุบล
น่าจะ 28,000แหละ
อุบล
อุบล
28,000
โอ
คันหนวดเลยกู้
ยอันนี้พี่น้องเขาเป็นคนที่ไหนนะ
อุบลแม่งสแตนด้วยแม่งเบียดตรงเดียว
อุบลเหรอ พี่บอกเขามาดูหมูยอผมหน่อยวะ
เฉลี่ยมนุษย์เราคนหนึ่งเนี่ยใช้รถนะครับเขาวิจัยกันมาแล้วกูรูรถยนต์
โอ้ย ครับ ครับ ครับ
30,000 กิโล
30,000 กิโล
ก็หนูแต่หนู2 ปีอะ28,000เอง
คืออย่างนี้คือมันแล้วแต่การใช้รถใช้
ใช้น้อยอย่างนี้ใช้น้อย
ใช่ไงก็
น้อย
แต่
เลยไม่รู
เขาวัดเป็นค่ามาตรฐานครับ
้
มาตรฐาน
เอา30,000เป็นตัวกลางใช้มากกว่านี้ถือว่าใช้เยอะครับใช้
30,000
อืม
น้อยกว่านี้ถือว่าใช้น้อยครับตรงกลางนี่คือก็ทั่วไป
ค่ะ
ทั่วๆไปคันนี้9
ใช่ครับ
ปี
ครับ
คูณด้วย3
ก็อยู่ประมาณ270,000ครับ
อืม
คันนี้ถือว่าวิ่งน้อยกว่าค่าเฉลี่ย
น้อยใช่ครับ น้อยกว่าค่าเฉลี่ยใช่ครับ
น้อยกว่าค่าเฉลี่ย
ถูกต้องครับ
แล้วสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งอันนี้ความชอบส่วนตัว
ครับ
คือรถมันมีสีดำอยู่แล้ว
อืม
แล้วมันยังเป็นดำอยู่
ครับ
ผมชอบผมไม่ชอบรถกลับสี
อ่ะ ครับ
ค่ะ
ผมไม่ชอบรถที่เป็น สีเขียวสีฟ้าผมดูแล้วมันกลับเยอะไปมันกลับเยอะไปวันนี้ถือว่าโอเคการแต่งมาถือว่า
อ่า อืม
ก็ยังใหม่
มันก็มีโช้คชุดล้อใบ
ครับผม
ใช้สับอย่างนี้นะดูห้องเครื่องกันหน่อย
ได้ครับ
ตัวถังผมดูผ่านๆแล้วสวย
อันนี้สวยครับไม่มีอะไรครับใช่ครับ
ตัวถังสวย
เจอไหม <laughs> เฮ้ยมาก่อนมาก่อนเดี๋ยวโอ้ย
เปิดยาก
เออ ไม่ตกใจง่ายจังวะ โอ้ย
เนี่ยกูต้องรอดัก
อยู่นี่เอา แล้วกูไม่ห้ามนะกูก็ปล่อยเขาไม่ใช่ BM มาอยู่ข้างล่างนี่ กลางพี่ พี่เกี่ยว โอ้ มาไปพี่ข้ามไปตรงอื่นเถอะ พี่จริงๆเราล้วงแค่นี้ก็เจอแล้วไง
มันเป็นการดึงเวลา
อ๋อไม่รู้จะทำอะไร
ใช่
ครับผม
โอ้ยแล้วซีลเดิม
ครับ
ซีลเดิมซีลเดิม
ใช่ครับ
นี่ไฟหน้าเขาก็ไม่เคยถอดนะ
รถเดิมพี่รถเดิมครับคันนี้โอเคเลยใช่ครับ
ไฟหน้าไม่เคยถอด แต่รถเดิมๆเลยไฟหน้าไม่ถอดเลย
ถ้าปิดประตูตอนนี้มือขาดเลยนะ
แต่ไฟหน้าดีไฟหน้าถือว่าดีเลย
ไฟหน้ารถเหรอครับ
ใช่ใช่ไฟหน้า
สีอะไรครับไฟหน้า
ก็ต้องใสอยู่แล้ว
ไฟหน้าใสเลยเนาะ
ไฟหน้ายังใสอยู่
กิบกิบเลยอ่ะ
ไฟยังใสอยู่ก็จะมีพวกสายอะไรขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
กิบเลย ครับ อ๋อหมายมันก็เป็นไปตามกาลเวลา
เนี่ยพวกสายไฟพวกอะไร
มันก็ขึ้นคราบนิดหน่อยคิดนิดหน่อยนิดหน่อยครับแต่ว่าอายุ30ได้ตรงนี้เฟี้ยวเลยนะ
ใช่มันก็ขึ้นคราบนิดหน่อย รถ สับรถไม่ถึงรถ9 ปี
อ๋อขอโทษขอโทษ
รถ9 ปี
จากใจนะ
อ่ะ
จากมุมที่ผมยืนผมก็ไปต่อไม่ถูกกันผมพูดตรงเลยอะ
กูอยากรวบมืออ่ะ
รวบหัวรวบหางเหรอ
ใช่
รวบหัวรวบหาง
รถสวยสีเดิมหมดเลยนี่วิธีดู
ครับผม ใช่ อ่ะ
หนูดูนะแป้งฝุ่นนะ
ค่ะ แอบขอดูยังไง
เอามือลูบไป เห็นปะสติ๊กเกอร์มันยังไม่
ก็ยัง
เพราะถ้าเกิดพ่นสีมาเนี่ยเขาจะบัง
ใช่ครับ
อืมมันก็จะไม่เห็น
ถูกต้อง
และสีมันจะเสมอขอบเลยพอดีนี่พอลูบไปเนี่ยมันจะเป็นการแปะสติ๊กเกอร์ที่แปะอยู่
ถูกต้องใช่ครับ
เห็นไหม
แล้วรหัสตรงนี้ครับผมให้ความรู้สักนิดหนึ่งครับรหัสตรงนี้คือรหัสอะไรพี่โก้รู้ไหมครับอันนี้คือรหัสตัวถังนะครับ
อ๋อเหรอ
แต่เนี้ยแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเวลาดูเลขตัวถังดูจากตรงนี้แต่ถ้าอยากรู้ว่าฝากระโปรงนี้เดิมติดรถหรือเปล่าให้มาดูนี้ครับ ตรงเลขตัวถังอะ
เออว่ะ290
ใช่ครับ
เหมือนกันเหรอ
ต้องตรงกันใช่ครับ
ตรงว่ะ
นี่
290ตรงเป๊ะเลยว่ะตรงกับตรงนี้เลยว่ะแสดงว่าฝากระโปรงอันเนี้ยเดิมติดรถเข้ามาเลย
ใช่ ถูกต้องใช่ครับ
เดิมติดรถเข้ามาเลย
ใช่ครับ ใช่
โดยรวมโอเคนะไม่มีปัญหาอะไรสุดท้ายน่ารักไม่น่ารักอยู่ที่ราคาครับอม
ครับ แน่นอนครับรถคันนี้ครับเป็นตัวท็อปสุดๆไม่มีท็อปกว่านี้แล้วนะครับคันนี้ผมเอาแค่429พอ
429,000 บาท
ถูกต้องครับ
เปลี่ยนที่ตาเห็นที่ติเห็นให้เลย
ครับเปลี่ยนนะปุ่มมันสั่งมาแล้ว
จะได้เท่าไหร่ครับ
จะไปได้เต็มครับ
จะไปทำได้เต็ม
อยู่ที่เครดิตของทางลูกค้าครับ
อาชีพพริตตี้
ค่ะ
พริตตี้ออกได้สบายมาก
เป็นฟรีแลนซ์
สบายมากครับยืนตรงกลางได้เลยครับ
ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง
ต้องใช้เอกสารก็คือเวลาผู้จ้างงานนะครับผู้จ้างงานเขาจะมีใบกำกับภาษีใช้ใบนั้นก็ได้ครับแล้วก็โปรไฟล์ใน Facebook ก็ใช้ได้ครับ
เราเคยได้กันแล้วมีใบกำกับภาษีไหม
มีสิ
ของหนู
มึงพูดดีๆนะมึงต้องบอกว่ามีนะถ้าไม่มีเนี่ยสรรพากรเข้ามึงนะกูบอกก่อน
อ่ะ
มีสิครับ
ทำงานกับบริษัทต้องมี
ถ่าย เอาง่ายๆแบบนี้
หนูอะไม่ได้อ่ะแต่หนูอันนี้พูดความจริงคือหนูไม่ได้ออกเป็นชื่อเป็นออกเป็นพริตตี้ออกไง
พูดทันที
เฮ้ยหนูให้ อันนี้ความจริง
ครับอ้าว
ไม่ได้ใช้อาชีพ
งานไม่เป็นไรแล้วกันครับเอาแบบนี้เพราะว่าถ้าพูดมากกว่านี้เดี๋ยวสรรพากรขอเบอร์น้องเขาแน่นอนนะครับผมอธิบายแบบนี้จริงๆแล้ว
อ่ะ ไม่ อันนี้พูดให้ฟัง
อาชีพพริตตี้ครับมันคือหนึ่งอาชีพครับที่สามารถสร้างเงินและสร้างรายได้ได้ถือว่าเป็นหนึ่งอาชีพเช่นกันฉะนั้นคนที่มีอาชีพแล้วมีรายได้ชัดเจนสามารถซื้อรถแบบจัดไฟแนนซ์หรือว่า
อ่ะค่ะ ใช่ ใช่
ไม่คืองี้
ขอไฟแนนซ์อนุมัติได้หมด
ที่ออมพูดเข้าใจ
ครับ
หนูเข้าใจแล้ว
แต่ต่อจากนี้ไปถ้าหนูทำงานกับบริษัท
ครับ
หนูต้องขอใบ
เขาก็จะมีใบกำกับ
ได้
กำกับภาษีมาให้
ภาษี มีอยู่เขาก็ส่งให้ที่บ้านทุก
ใช่ครับ
ใบกำกับหนูต้องเก็บไว้
ครั้ง
ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ว่ามันจะอยู่ปีไหนก็แล้วแต่
ถูกต้องครับ
เก็บไว้ได้
งานเมื่อ 10 ปีที่แล้วเก็บเอาไว้เก็บไว้เป็นปึกเป็นปึก
เก็บไว้เป็นโปรไฟล์ ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าคนไม่มีอันนี้พูดถึงคนไม่มีนะครับ
นะครับ ครับ
คนไม่มีใบกำกับภาษีคือรับเงินสดตลอดอันนี้ก็เข้าใจคนอีกจำพวก
อ๋อใช่เพราะแต่
ครับถูกต้อง
ไม่อยากยุ่
พี่เดี๋ยวนี้ก็รับเงินสดนะพี่
ครับ
งกับ
ครับ
ภาษี
อย่างนี้ครับถ้าถามว่ารับเงินสดซื้อได้ไหมโอเคผมอธิบายแบบนี้เอาให้เห็นภาพชัดเจนนะพี่โก้นะสมมติพี่โก้เป็นคนปล่อยกู้เราสองคนไปข้างกันครับเราสองคนจะมากู้เงินมันจะมายืมเงินพี่
อ่ะ
ผมเนี่ยทำงานประจำเลย
อืม
ผมไม่ทำงานประจำมีท้ายที่ทำงานเป็นหลักแหล่งมีสลิปเงินเดือนทุกอย่างครบเลยพี่ขอยืม100
เอาดิ
ให้ปะเพราะว่าถ้าผมหายพี่ตามได้
ให้เลย ถูกต้องมีที่งาน
ถูกไหม โอเคงั้นในมุมกลับกันน้องเป็นพริตตี้
ค่ะ
รับเงินสดตลอดเลยพี่รู้จักน้องเขาเห็นในตามโปรไฟล์มีชื่อเสียงดังเลยพี่กล้าให้ยืมเงิน100ไหม
ให้
กล้าให้ใช่ไหมแล้วถ้าน้องเขาไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนั้น
ไม่ให้
ไม่ให้ถ้าน้องเขาขอยืมสัก 70 บาทล่ะ
ใจร้าย
ไม่ถึง 100% ยืมสัก 70%
ค่อยคิดก็ยังไม่ให้แล้วแต่คิดได้อยู่คิดได้อยู่ไอ้ไม่ให้ดีป่าวะ
แต่เขามีเขาเรียกว่ามีทรัพย์สินมาการันตีคือคันนี้เอาไปการันตีไว้มูลค่า100
ก็
บาทแต่เขา70 บาทได้ไหม
เฮ้ยอันได้เพราะยังไงเองบิดยังไงก็มีค่ามากกว่า
ได้ไหม ลดได้
อืม
นี่มีค่าเท่ากันครับธนาคารก็มองแบบนี้เช่นกันเขาเลยปล่อยแค่ 70% เท่านั้นครับ
อ๋อค่ะ
คนที่รับเงินสดปล่อย 70% ฉะนั้นต้องดาวสักนิดหนึ่ง เข้าใจง่ายๆนะครับท่านผู้ชมแบบนี้
นั่นคือข้อเสีย
ค่ะ
ถูกต้อง
ท่านต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าความมั่นคงในอาชีพกับ
ครับ ครับ
มีเอกสารยืนยันกับความไม่มั่นคงใน
ถูกต้อง
ใช่
อาชีพและไม่มีเอกสารยืนยันมันต้องต่างกันระดับสถาบันการเงินมัน
ครับ ครับ ถูกต้อง
ก็ดูเงิน
ต้องต่างกันอยู่แล้ว
แน่นอนใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยว มึงจะถอยไปไหน
เจอ
มึงพูดเนี่ยมึง moonwalk ตลอดเลย
อีกนิดเดียวจะไปติดลูกค้าแล้วนะ
ไม่ได้
<laughs> ไปติดลูกค้าแล้ว
อ่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วย
พี่จ๋า
ค่ะ
คันนี้ป่ะกำลังดูคันนี้อยู่ป่ะครับ สองคันนี้ผมบอกเลยนะต้องไวนะพี่เหลือสองคันสุดท้ายแล้วที่เหลือจองหมดแล้ว <laughs> จริงๆครับขอเคลียร์ลูกค้าก่อน
นี่ขายของกันสดๆเลย ไม่ได้
ไม่ได้ลูกค้าอยากเจอผม
ได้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 